สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอยู่กันที่หนังสือ Communicative Chinese 1 Book 1 นะคะ วันนี้จะเป็นบทที่ 3 นะคะ บทที่ 3 เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Phone number นะคะ ก็คือเตี้ยนฮว่าห้าวหม่านะคะ สิ่งที่น้องๆจะต้องไปเตรียมในการสอบก็คือคำศัพท์ของบทก็คือ New Word 1 นะคะ มีทั้งหมด 9 คำนะ แล้วก็ศัพท์ของบทที่ 2ไม่ใช่บทที่ 2 ศัพท์ของบท 2 นะคะ แต่ละบทของหนังสือเล่มนี้จะมี 1 new word 2 text นะคะ new word เนี่ยก็จะอิงจาก text เขาจะสอนคำศัพท์ก่อน new word 1 เสร็จปุ๊บ ก็จะเป็น text 1 พอ new word 2 ก็จะเป็น text 2 นะคะ หลักๆเด็กๆจะต้องไปดู2ส่วนนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ส่วนที่ 1 นะคะ ส่วนที่ 1 ก็ขอเริ่มจากตัว text นะคะ จะได้รู้ว่าสิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ใน text มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำตัวละครในเรื่องนะคะ เดี๋ยวแม่นกจะอ่านให้ฟังพร้อมแปลนะคะ我姓หวัง我叫หวังตัวตัวแปลว่าฉันแซ่หวังหรือฉันนามสกุลหวัง我叫หวังตัวตัวก็คือฉันชื่อหวังตัวตัวนะคะ我今年上九年级今年แปลว่าวันนี้ปีนี้อ่ะปีนี้นะคะ年ถ้า今天จะแปลว่าวันนี้ ปีนี้ฉันเรียนอยู่ชั้นจิ๋วจิ๋วเนี่ยคือเลข9ให้เรานับ1ถึง6อ่ะเป็นประถมนะคะ พอ7ก็คือม1 8ก็คือม2 9ก็คือม3นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้เรียนอยู่ชั้นม3นะคะ我是中学生中学生แปลว่านักเรียนมัธยมนะคะ เมื่อกี้ที่เรานับ1ถึง6เป็นประถมเราจะเรียกว่า小学生นะคะ เพราะฉะนั้น <coughs> ม1ถึงม6ก็จะเป็น中学生นะคะ我的手机号码ชื่ออ่ะก็จะเป็นเลข อันนี้เป็นเลขของมือถือของคนจีนนะคะ ก็อาจจะถ้าเป็นของบ้านเราก็จะเป็น 08 09 เราซื้อก็อาจจะมาปรับกับของประเทศไทยได้นะคะ你今年上几年级อ่ะเมื่อเขาบอกเขาอยู่九年级เขาก็ถามกลับว่าแล้วคุณล่ะคุณเรียนชั้นอะไรอยู่你也是中学生吗คุณก็เป็นนักเรียนมัธยมเหมือนกันใช่ไหม你的手机号码ชื่อโทรศัพท์นะคะ แล้วก็หมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือคุณเบอร์อะไร แล้วก็กลับมาดูที่ word 上เนี่ย上แปลว่าปกติแปลว่าขึ้นก็ได้ แปลว่าไปก็ได้ ให้ดูคำศัพท์ใน word ก็คือ上几年级ก็คือตัว上เหมือนจะเป็น verb ที่จะต้องสมมติว่า fill in the blank เห็น几年级ปุ๊บเราต้องรู้ว่าเติม上อยู่ข้างหน้า我今年上九年级我ประธาน今年คือเวลา上คือ verb 九年级ก็คือ เป็น ตัวเลขนะคะ แล้วก็ระดับชั้น เฉวยเฉวยแปลว่าโรงเรียนนะคะ หรือแปลว่าเรียน จงเฉวยก็คือนักเรียนมัธยม จงเฉียเชิง จงเฉียก็คือชั้นระดับชั้นมัธยม จงเฉียเชิง นักเรียนมัธยมนะคะ หมอชื่อจงเฉียเชิง ฉันเป็นนักเรียนมัธยม โฉแปลว่ามือ จีแปลว่า อุปกรณ์เครื่องจักรนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้มือในการถือเราเรียกว่าโฉจี แปลออกมาเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ เฮ้าแปลว่าตัวเลข หมาก็แปลว่าตัวเลข เฮ้าหมาแปลว่า เลขที่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ หมายเลขบ้านนะคะ我的手机号码是แล้วก็ใส่ไป เสาเนี่ยแปลว่าน้อย ตัวแปลว่ามาก เมื่อตัวกับเสารวมกันจะกลายเป็น how many how much ก็คือเท่าไหร่มากเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือของ word 1 ไปที่ word 2 บ้าง text 2 เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไร ก็ยังคงแนะนำตัวเองอยู่เหมือนเดิม我叫马เสี่ยวชิง หมาเสี่ยวชิงก็ เขาไม่ได้แนะนำตัวแล้วว่า我姓马我叫เสี่ยวชิง เพราะฉะนั้นเวลาแนะนำตัวเองเราจะเรียกตัวเองว่า แซ่พร้อมชื่อก็ได้ หรือจะเป็นบอกว่าฉันแซ่นี้ก่อนแล้วชื่อนี้ก็ได้เหมือนกัน我是混血儿混血儿แปลว่าลูกครึ่งนะคะ我爸爸是中国人我妈妈是美国人คุณพ่อฉันเป็นคนจีน คุณแม่ฉันเป็นคนอเมริกัน我有一个哥哥ฉันมีพี่ชายหนึ่งคน他是大学生他นี่หมายถึงตัวพี่ชายนะคะ พี่ชายเป็นผู้ชายเลยใช้他ตัวนี้ 大学生เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วเสี่ยวเฉวยเชิงคือเด็กประถม จงเฉวยเชิงคือนักเรียนมัธยม เพราะฉะนั้นหลังจากมัธยมเราก็จะเป็นมหาลัยก็คือต้าเฉวยต้าเฉวยเชิงก็คือนักศึกษาหรือนิสิตนะคะ这是我的同学คนนี้คือเพื่อนร่วมชั้นเรียนของฉันนะคะเฉวยแปลว่าเรียนถงแปลว่าร่วมกัน ถ้าถงเฉียหมายถึงคนที่เรียนระดับชั้นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าคนเรียนห้องเดียวกันเราจะเรียกถงปันนะคะ他叫หวังเล่อ เขาชื่อหวังเล่อ他爸爸妈妈都是英国人ให้สังเกตตรงนี้นะคะ เมื่อพ่อกับแม่เป็นคนชาติเดียวกันเนี่ย มันจะใช้คอมมาตัวกลับหัว แต่อันเนี้ย พ่อกับแม่เป็นคนละชาติ เขาเลยต้องบอกพ่อจบแล้วคอมมาแล้วก็เป็นแม่ คอมมาสองตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ 都แปลว่าสองคนเลยทั้งหมดนะคะ ชื่ออิงกัวเหรินทั้งพ่อทั้งแม่ของเขาเป็น คนอังกฤษ他有一个弟弟เขามีน้องชายหนึ่งคน他弟弟ชื่อเสี่ยวเฉียเซิงนะคะ เพราะเมื่อกี้他ตัวเขาเนี่ยอยู่ จงเฉียเชิงนะคะ ส่วนตี้ตี้ของเพื่อนเขาเนี่ยอยู่เสี่ยวเฉียเชิง เสี่ยวเฉียเชิงก็คือเป็นนักเรียนประถมนะคะ你是哪国人คุณเป็นคนชาติไหนหรือคนประเทศไหน你家有几口人แล้วก็ครอบครัวคุณมีกี่คน你家的电话号码是多少แปลว่าหมายเลขโทรศัพท์บ้านของคุณคือเบอร์อะไรนะคะ ห้าวหมาเนี่ยจะมี2ตัวในเรื่อง ถ้าเตี้ยนหัวเนี่ยหมายถึงโทรศัพท์ เตี้ยนแปลว่าไฟฟ้าหัว พูดใส่ สายไฟฟ้าก็คือเป็นโทรศัพท์บ้านที่เคลื่อนที่ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่เราจะเรียกโสจีเฮ้ามานะคะเทค2ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ นักเรียนที่เป็นลูกครึ่งนะคะ ก็ต้องบอกว่าพ่อเป็นชาติอะไรแม่เป็นชาติอะไร แล้วก็เบอร์โทรศัพท์บ้านเบอร์อะไรนะคะมาดูที่คำศัพท์บ้าง混血儿混血儿แปลว่าลูกผสมหรือลูกครึ่งนะคะ我是混血儿ฉันเป็นลูกครึ่งนะคะ แล้วก็哪国哪国เนี่ยใช้ ถามเกี่ยวกับ nationality ก็คือพอใช้哪国人ก็ถามว่าคุณเป็นคนชาติอะไรนะคะนี่ตัวหนาเนี่ยให้ดูดีๆ ตัวหนาตัวเนี้ยแปลว่า which นะคะ แต่ถ้าเรามีตัวตะขอข้างหลัง เอาหนาตัวเอ๋อมาใส่ข้างหลังเอ๋อตัวนี้ ตัวนั้นจะกลายเป็น where นะคะ เพราะฉะนั้น เด็กมัธยมอ่ะต้องมีความ รู้เรื่องตัวอักษรจีนประมาณหนึ่งแล้ว สมมติเราซื้อต้องการ fill in the blank นี่ชื่อจุดๆๆกัวเหริน แน่นอนจะต้องมีหนาตัวนี้ แล้วก็มีหนานะคะ ก็คือตัวนี้บวกเอ๋อนะคะ ถ้าเด็กที่จำไม่ได้ไม่คล่องก็อาจจะเลือกหนา เพราะตัวนั้นเราจะใช้บ่อยกว่านะคะจงกัว ประเทศจีน จงกัวเหรินคนจีน เมกัวประเทศอเมริกา เมกัวเหรินคนอเมริกันนะคะ อันนี้ก็อาจจะออกประยุกต์เป็นไทกัวประเทศไทย ไทกัวเหรินคนไทยนะคะ我爸爸是中国人我妈妈是美国人นะคะ我爸爸妈妈เนี่ยเขาเป็นคนละชาติกันเพราะฉะนั้นมีคอมมาต้าเฉวยก็คือนักเรียนมหาวิทยาลัยนะคะหรือนักศึกษาต้าเฉวยเชิงถงเฉวยบอกไปแล้วนะเพื่อนเพื่อนร่วมชั้นเรียนว่าเจ้าชื่อว่าแต่ถงเฉวยนี่คือเพื่อนของ เพื่อนร่วมชั้นของฉันโตทั้งหมดอิงกัว ประเทศอังกฤษอิงกัวเหรินคนอังกฤษ他爸爸妈妈都是英国人คอมมาเหมือนกันกับหัวแสดงว่าสองคนนี้เป็นคนชาติเดียวกันคืออิงกัวเหรินเสี่ยวเฉวยเชิงนักเรียนประถมเตี้ยนหัวโทรศัพท์นะคะบทนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ